โรคความดันโลหิตสูงนะคะ เป็นโรคที่อันตรายมาก เนื่องจากในช่วงแรกนะคะ ผู้ป่วยจะไม่ค่อยมีอาการใดๆ จนกว่าจะเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงอื่นๆตามมาค่ะ โรคนี้นะคะจะขึ้นอยู่กับอายุค่ะ เมื่ออายุเพิ่มขึ้นนะคะ โรคความดันโลหิตสูงก็จะมากขึ้นด้วยค่ะ โดยโรคความดันโลหิตสูงนะคะ จะวัดจากค่าความดันภายในหลอดเลือดแดงค่ะ ซึ่งเกิดจากการบีบตัวของหัวใจเพื่อสูบฉีดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ โดยจะแบ่งเป็นสองค่านะคะ ก็คือค่าด้านบนกับค่าด้านล่าง ค่าด้านบนคือค่าความดันเลือดขณะหัวใจบีบตัว ส่วนข้างล่างนะคะ คือค่าความดันเลือดขณะที่หัวใจนะคะคลายตัวค่ะ โดยที่ค่าปกตินะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ค่ะ ส่วนถ้าเป็นความดันโลหิตสูงนะคะ จะอยู่ที่มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ค่ะ หลักการบริโภคอาหารเพื่อป้องกันโรคความดันโลหิตสูงนะคะ หรือเรียกกันว่า DASH Diet ค่ะ เป็นการลดการบริโภคอาหารที่มีโซเดียม ไขมันอิ่มตัว แล้วก็ไขมันรวม แล้วก็คอเลสเตอรอลนะคะ ลดลงค่ะ โดยจะเป็นการเพิ่มการรับประทานอาหารประเภท กากใย โปรตีน แล้วก็แคลเซียม และแร่ธาตุต่างๆค่ะ จะแนะนำให้ใช้เครื่องเทศหรือว่าสมุนไพรต่างๆในการเสริมรสชาติอาหารนะคะ เพื่อเป็นการลดเกลือแล้วก็เครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงในการปรุงแต่งค่ะ
ต่อไปเป็นสัดส่วนอาหารที่แนะนำต่อวันนะคะ จะเริ่มด้วยธัญพืชไม่ขัดสีนะคะ อย่างเช่นข้าวกล้อง ข้าวโอ๊ต หรือว่าคีนัวค่ะ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ทัพพีนะคะ ต่อไปเป็นเนื้อสัตว์ แนะนำเป็นเนื้อสัตว์ไขมันต่ำนะคะ เช่นเนื้อปลาหรือว่าอกไก่ค่ะ สี่ถึงหก ช้อนกินข้าว น้ำมันหรือว่าไขมันนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในการดูดซึมวิตามินที่ไม่ละลายในน้ำค่ะ จะได้ไม่เกิน หก ช้อนชานะคะ ต่อไปเป็นตระกูลถั่วเปลือกแข็งค่ะ อย่างเช่นอัลมอนด์หรือว่าถั่วลิสง ได้อยู่ที่ สอง ช้อนกินข้าวนะคะ ต่อไปจะเป็นผักและผลไม้ค่ะ ตัวนี้เนี่ยขอให้เน้นเป็นผักและผลไม้สดนะคะ เลี่ยงแบบแปรรูปหรือว่าเป็นพวกผลไม้กระป๋องค่ะ ผักเนี่ยจะได้อยู่ที่ สี่ถึงห้า ทัพพีนะคะ แนะนำเป็นผักสีต่างๆได้เลยค่ะ ส่วนผลไม้เนี่ยจะอยู่ที่ สาม ส่วน สาม ส่วนก็อย่างเช่นกล้วยน้ำว้านะคะ ประมาณ สาม ผล สามารถแบ่งทานได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ